สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Backpacker TV นะครับจาก KJSTUDIO นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Garry'mod กันนะครับซึ่งเป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะครับซึ่งก็ได้เกมนี้มาไม่นานนี่เองนะครับนี่ก็คือ Assassin's Creed นะครับ เราจะมาทำอะไรกันนะเหรอ ผมก็ไม่รู้นะครับถอยแป๊บนึงผมก็ไม่ดูหน้าครับ เฮียหน้าแม่ง <laughs> หน้าแม่งตลก ถ้าเดิน อุ้ยโจ้ Assassin's Creed ต้องกระโดด โจ้ โอ้ชิดชิดชิดโอ้ยเชียว เฮียมีเสียง ยานพาหนะมีอะไรบ้าง ที่นั่ง ฮึบ ค่อยๆนั่ง อือฮึรู้สึกเอ้ยไส้เดือนตัวไหน เฮ้ยไส้เดือนไม่มีไส้เดือนกินเลย เล่นอะไรดีนะ เฮ้ยรถ อันนี้อะไรเฮ้ยรถเจ๋งว่ะ อะไรมาสเตอร์ชีเอ้ยโอ้โห รุ่นอะไรวะ ขี่ได้แจ่มแมว เย้ เอ้ยอ๋อแจ่มเย้ ไอ้ขี่รถไปเหยียบมันดีกว่า นี่คือการประหารชีวิต เอ้ยเหยียบไม่โดนโอ้โห เอาใหม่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  ตายซะเย้ ไม่โดนอีกแล้วเฮ้ย นี่โดนด้วยเถื่อนใช้ได้ นี่เหยียบด้วยเป็นไงโอ้โอ้ อ๋อ อ๋ออะไร ให้มันนั่งอยู่แบบนี้เราไปอยู่ข้างล่างยิงเลย ทำอะไรต่อดีวะ นี่อะไร โอ้ยแทงน้ำ ส่วนเสริมนี่ไง เฮ้ย หรือว่า เฮ้ยเยดโดมี Harlem Shake ด้วย Harlem Shake กันดีกว่าพวกเรา ใส่อะไรด้วย นี่เททบี้ โอ้ยนาง เย้ อ๋อโอ้โห ก็ใช้ได้อยู่นะ Harlem Shake เย้ ว่างๆก็มา Harlem Shake โอ้โห slow motion เอ้ย นี่ nano suit Crysis เลง วันนี้คือวันตายของเจ้าวันนี้คือวันตายของเจ้าวันนี้คือวันตายของเจ้าแล้วเจ้าตายหรือยัง ไม่น่าจะรอด โอ้โหใครซื้อใช้แสลงนะครับ หาอะไรเล่นดีเนี่ย <laughs> ต้องพูดจริงๆว่าผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็น แล้วอุ้ยเหี้ยโอ้ยตัวอะไรวะวิ่งไล่ด้วยไปดูใกล้ๆดิ ซูม โอ้ ไม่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 ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง ซอมบี้แน่เลย Harlem Shake ไม่ใช่ไหนวะ Harlem Shake โอ้ โอ้ ไปก่อน นี่ Harlem Shake เย้ โอ้ ว่างๆก็มา Harlem Shake ไปไหนแล้ววะ อุ้ยมีตัวอะไรด้วย ตัวอะไรวะเนี่ย อย่างนี้มันต้องถอน โอ้ยยิงไปเกือบหมดแม็กดูเครื่องมือบ้างดีกว่า เฮ้ยอะไรวะ โอ้ <laughs> ไม่นะ ทำไมตายเท่าบาดขาขาดอย่างนี้เนี่ย เฮียมีเพลงประกอบด้วยสัส อ๋ออันนี้เป็นไฟอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นเจ็ดพ็อป ไม่ใช่ไม่เป็น อันนี้อะไรวะ เฮ้ย อุกกาบาต ใช่ป่าวะ โอ้เย็นอุ้ยนี่ไง ต้องตรงนี้เป็นตัวปรับแน่เลย ปรับเป็นเต็มดิยังไงวะ อู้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  มาเร็วมาเร็ว เย้เจ๋ง เฮียดูเงาเป็นรูป ดูเงานะทุกผู้ชมเป็นรูปแบบยังไงอะ โอ้โห ลองคนโดนนี่จะเละไหมซอมบี้กว่า เย้ ท่าทางจะแบบอานุภาพรุนแรงมากนะครับอาวุธนี้ แล้วมีอะไรอีก นี่อันนี้อะไร โอ้โอ้โอ้ นี่อุกกาบาต อันนี้เป็นพวกอุกกาบาตแน่ๆยังไงก็ต้องใช่ เฮ้ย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 โอ้โอ้เชีย อันนี้น่าจะสนุกนะตัวนี้ เราแบบ speed เต็มสุดยิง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  โอ้เย็ด ยิงยิงยิง ตายแล้ว เลื่อนเลย ตายแล้วฮึบต้องเข้าไปอยู่ข้างใน ตายอีกแล้ว ทำไมต้องตายด้วยโอ้ยมาเป็นชุดเลย เฮ้ยกูยังไม่ได้เล่นเลย เฮ้ยทำไม เขาที่ลบเขาที่ลบเขาที่ลบโอ้รอดแล้วเรา เย่ เย่ โอ้โหรอดแล้วเว้ย โอ้โหโอ้โหอุ้ย ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง โอเคเล่นอยู่ในซองได้ปลอดภัยสุดแล้ว เล่นอะไรต่อดีวะ มีอะไรอีกเนี่ยเอ้ยอันนี้ หาง อะไรใช้ไม่เป็น มีอะไรเล่นอีกนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าข้างนอกก็ตายแล้ว โอ้ สวัสดีครับทุกคนกด Subscribe ผมแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของผมได้นะครับทาง KJSTUDIO สวัสดีครับ